เจ้สวย ถ้าเจ้าเลือกเกิดได้ เจ้าอยากเกิดมาเป็นคนสวยหรือคนผู้ฮ้าย
คนสวยแม่น
แม่นบ่ แต่ว่าเจ้าโชคดีอยู่
แม่น
เจ้าสวยตั้งแต่เกิด
เป๊ะ
หยังคือว่าจั่งซั้น
เออเอากันเราซื้อสวยเนาะ
ตัว
อ๋อ
เราซื้อสวยเราสวยตั้งแต่เกิด
แม่นสวยแต่เกิด
พ่อแม่ตั้งให้เนี่ย
แม่น
แม่เว้าเรื่องนี้ การบูลลี่คนอื่นว่าให้คนอื่นในเรื่องเกี่ยวกับหน้าตานี่โอ้บ่เข้าท่าเดะ
อืม
บ่แม่น
แม่นบ่ ถ้าผู้ใดที่ติดตามเนาะพี่น้องศิลปินท่านนี้พี่ดาหลาธัญพรเป็นเจ้าแม่หมอลำซิ่งอีกคนหนึ่งแล้วผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับพี่ดาหลาธัญพรก็คืออีหยังหูบ่
อืม อืม
เทิงใหญ่เทิงยาวนั่นแหมจำได้บ่เทิงใหญ่เทิงยาวเทิง
แม่น
นี่แหละเพลงกูมักเลยมันเข้ากับชีวิตกูคัก
ขาว
แม่นข้อยก็มัก
เข้าแนวใดผู้ใหญ่
เอาเทิงใหญ่เทิงยาว
โอ้
เทิงขาวเทิงเท่
ย เทิงขาวเทิงเท่
เหลือแต่หวีผมเปสั่งมาเทอายเอ้ยนั่นเด้เออ
แม่นบ่ นี่ล่ะพี่น้องเจ้าของผลงานเพลงพี่ดาหลาธัญพรนั่นก็คือเทิงใหญ่เทิงยาวนี่ล่ะแล้วตอนนี้เพิ่นมีผลงานทางช่องวัน 31 เป็นละครเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ที่ ผู้จัดเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยังก็เว้าภาษาอีสานบ้านเฮา
อืมละครเป็นละครอีสาน
เป็นละครทางภาคอีสานนี่ล่ะ
อืม
ศิลปินผู้ใดที่เว้าภาษาอีสานแล้วก็เข้าตาเพิ่นว่าซั่นเถาะเพิ่นก็ติดต่อไปร่วมงานหนึ่งในนั้นก็มีพี่ดาหลาธัญพรนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
อืม
อิหยังก็ชื่อ ละครเพิ่นแหมดอกหญ้าป่าคอนกรีต
อืม
ถ้าผู้ใดติดตามทางช่องวัน 31 ก็สิได้เห็นผลงานการแสดงของเพิ่นแต่มื้อนี้เฮาบ่ได้มาเว้าเรื่องผลงานการแสดงของเพิ่นเท่านั้น
อืม เอาเว้าเรื่องหยัง
ล่าสุดเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่ดาหลาธัญพรเกิดอะไรขึ้นพ่อใหญ่
อืม
เพิ่นได้ออกมาโพสต์โอ้ข้อยเห็นโพสต์ของเพิ่นแล้วก็ข้อยเข้าใจความรู้สึกแฮง
อืม
เข้าใจความรู้สึกของเพิ่นแฮงสิแหมเพราะ
อืม
อืม
ว่าข้อยเกิดมาข้อยกับผู้ฮ้ายคือกัน
อืม
เพิ่นว่าจังซี่คนเฮาถ้าเลือกเกิดได้ไผก็คงอยากสิเกิดมาสวยมาหล่อทุกคนอยู่เด้เนาะเพิ่นว่า
อืม
แต่เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะแนวคนเฮาเลือกเกิดบ่ได้บางครั้งก็เสียใจน้อยใจเป็นอยู่นะที่โดนคนบูลลี่ว่าให้เฮา
อืม
#พิการทางหน้าตาโอ้แฮงเด้นี่พ่อใหญ่
อืม
เฮาก็คือส่องกระจกเบิ่งเจ้าของอยู่เฮาก็มีตาปากจมูกครบเพียงแค่ภาพรวมในหน้าตาของเฮามันขี้ฮ้ายเพิ่นว่า
อืม
มันขี้เร่ผู้ฮ้ายบ่สวยซื่อๆเพราะเฮาก็บ่ได้ไปศัลยกรรมมาจนเบิดหน้าเบิดตาแต่จิตใจข้างในข่อยก็สิงามอยู่ดอกเพิ่นว่า
อืม
อืม
ถ้าได้สัมผัสข่อยลองเบิ่งถ้าชื่นชอบข่อยก็ขอให้ชื่นชอบข่อยที่ผลงานแล้วก็น้ำเสียงร้องเสียงลำเด้อเพราะดาราเป็นหมอลำที่บ่สวยขายหน้าตาบ่ได้ข่อยขายแต่เสียงและความสามารถเด้อเพิ่นว่า
อืม
อืม
ขอให้รักชื่นชอบดาราที่เป็นตัวตนของดาราที่แท้จริงเด้อจ้าอย่าว่าให้ข่อยคักหลายทุกคนกะมีหัวใจ
อืม
โอ้โห
ก็แม่นความลาวเนาะ
นี่ล่ะ อืม
พิการทางหน้าตา
เว้าแรงโพด
คอมเมนต์ได้จังไดเว้าแฮงโพดพ่อใหญ่คือว่าข่อยสะดุ้งเลย
อืม อืม
พ่อตั้งแต่ว่าจังซี่อยากทำความเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่คอมเมนต์จังซี่ให้กับศิลปินหรือ แม้แต่ว่าคนที่บ่ได้เป็นศิลปินก็ตามพ่อใหญ่
อืม
อืม
ถือว่าแห้งอยู่
บ่มีผู้ใดอยากเกิดมาผู้ร้ายดอก
แล้วถ้าสิเว้าไปแล้วแต่ละคนความสวยของแต่ละคน
แม่น
คือว่าแต่ละคนมีความสวยสไตล์ของไผของมัน คือเจสวยแล้วก็สวยสไตล์ของเรา
อืม อืม
แม่น
ถ้าไปถามอันนั้นสามีเล่าสามีเล่าก็สิว่า
เออนั่นล่ะผู้ว่าให้เพิ่นน่ะงามส่ำใด
นั่นล่ะ แต่ละคนมีความสวยเป็นของคือว่าความสวยแตกต่างกันออกไปพี่ดาราเพิ่นก็สวยในแบบฉบับของเพิ่น
อืม อืม
แม่น
อืม
แม่นบ่ล่ะแพรวพราวแสงทองเพิ่นก็สวยในแบบฉบับของ
แม่น
อืม
เพิ่น
อืม
ข่อยก็สวยในแบบฉบับของข่อย เ
อืม
แม่น
จสวยแล้วก็สวยในแบบฉบับของเรา
อันผู้ที่ว่าให้ผู้นั้นผู้
ถูกต้อง
ค่ะ
นี้คือจังตั้งแต่กี้ก็ว่าให้ไผแน่ล่ะน้องบิวจิตรชริยา
อืม
น้องใหม่พัชรี
ค่ะ
อืม
เออแล้วที่เพิ่นเว้ามานี่ก็บ่เห็นว่าเพิ่นสิขี้ร้ายขี้เหร่อิหยังคักปานนั้นเด้
โอ้ยเห็นแต่เพิ่นปังเพิ่นดังแม่นบ่
เออ
แม่น
ตะกี้คือจังพี่ใหม่พัชรีจังซี่เนาะก็ว่าให้เพิ่นคักข่อยเห็นตั้งแต่เพิ่นรวยเอารวยเอาปังว่าซั่นแล้วสำหรับ
อืม อืม
FC แฟนคลับเนาะหลังจากที่พี่ดาราธัญพรเพิ่นออกมาโพสต์จังซี่ FC แฟนคลับว่าจังใดพี่น้อง สวยแล้วเพิ่นว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวยในแบบของเฮาจ้าเนี่ยถูกต้อง
อืม อืม
สวยค่ะ แต่งหน้าแล้วยิ่งสวยค่ะ มีออร่า ใครว่าไม่สวยก็เป็นปัญหาของพวกเขา
ค่ะ
ไม่ใช่ปัญหาของเราค่ะเพิ่นว่า
อืม
ลูกสวยสำหรับแม่ก็พอแล้วค่ะ
อืม ผู้ว่าให้ผู้อื่นดีๆนั่นอัน
นี่ แมน
เจ้าของนั่นเออเป็น
บ่เบิ่งเจ้าของ
แมน
จั่งใดไปรักษาแหน่เปีย
ไอ้เมิดยุคที่สิมาบูลลี่เรื่องรูปร่างหน้าตาผิวพรรณกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น อืม
แม่น
เดี๋ยวนี้เขาโลกเข้าไปฮอดไกลแล้วปี 2024 แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
เรื่องหน้าตาเรื่องอีหยังสิมันเมิดสมัยที่สิมาบูลลี่มาอันนี้กันแล้ว
อืม
แม้แต่เพศจังสิแหมบางคนบูลลี่ในเรื่องเพศ
อืม
ตอนนี้คือว่าโลกมันเปิดกว้างแล้ว เพศใดก็บ่สำคัญแล้วขอให้เป็นคนดี
อืม
ค่ะ
นั่นสั่นล่ะ
คันสิแข่งกันเฮ็ดความดีสิบ่ดีบ่จะว่ามาตีกันผู้นั้นขี้ร้ายผู้นี้ขี้เหร่ผู้นั้นงามผู้นี้บ่อันถูกตาเจ้าของก็สิเอาไปว่าไปหยังให้เพิ่น
แม่นค่ะ อืม
เนาะนี่แหมคือจั่งเพิ่นว่านี่แหมคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้านี่แหมคนสวยสวยจรรยาใช่ตาหวานคนจะ
ค่ะ
ค่ะ
แก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตแม่นบ่ล่ะเอาผู้ใดมักแนวใด
แม่นค่ะแม่น
เออมักแนวใดมักสวยมักหล่อเจ้า
แม่น
อืม
ก็ไปหาเอา
อืม
อย่าสมาว่าให้เพิ่นเพิ่นก็อยู่จังซี่ของเพิ่นมาแต่ใดเท่าใดแล้ว
ค่ะ
เออนั่นล่ะก็บ่อยากเว้าหลายดอก
เบิ่งที่ผลงานเนาะ
อืม
พี่น้องเนาะแล้วก็ฝาก ละคร
อืม
รู้สึกว่าพี่ดาราธัญพรนี่เพิ่นสิมีผลงานละครทางช่องวัน 31 หลายผลงานหลายเรื่องนำกันอยู่ แล้วมื้อนั้นวันที่ 18 มกราพี่ดาราธัญพรเพิ่นเป็นศิลปินรับเชิญ
อืม
ค่ะ
มาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าผู้ใดที่ได้ไปมาเบิ่งการแสดง ที่พระธาตุพุทธวงศ์พี่น้อง
อืม
เนาะมื้อนั้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นศิลปินคุณภาพอีกคนหนึ่งสำหรับพี่ดาราธัญพร
ค่ะ
แม่น
เป็นลูกศิษย์ของพ่อครูโรมบุรพาอีกคนหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคุณพี่ดาราธัญพรอย่าไปคิดหยังหลายพี่คุมื้อนี้นะนี่แหละครับมาโลกโซเชียล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ เติมเงินมาเติมเน็ตมาถาว่าให้ผู้นั้นผู้นี้เอาเวลาไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมสิบ่ดีกว่าบ่จังซี่แหม
ค่ะ
เข้าใจตรงกันเนาะนี่ล่ะพี่น้องคือคนที่ความคิดพิการ ถือว่าเป็นคนความคิดพิการว่าให้แต่ผู้นั้นผู้นี้แล้วมื้อนี้พี่น้องเฮามาเว้าหาโรโปข่าวกับเข้าใจตรงกันเป็นกำลังใจให้คุณพี่ดารา
ค่ะ
มื้อนี้บ่ได้มาสองคนคือเก่าเด้
จังไดพ่อใหญ่
มื้อนี้ มาสาม
มาสาม
แอดมินน้อยพญผานช่องมังกรอีสานพี่น้องแล้วก็เก๋สวยเป็นตัวแทนของเฮียต้อม
ค่ะ ต้อมหนองตาโฮม
แมนอันช่องไม่พี่น้องฝากไว้น้ำแน่
จ้า
ค่ะ
ช่องหยังก่อพี่สวย
ต้อมหนองตาโฮมค่ะ
ต้อมหนองตาโฮม
เจ้าของช่องเพิ่นไปไถหน้าอยู่พุ่นเพิ่นไปเฮ็ดถนนมื้อนี้เลยส่งอันภรรยาสุดสวย
อืม
มา เปิดถือว่าเป็นข่าวแรกเนาะถือว่าเป็นข่าวแรก
จ้า
กำลังฝึกกำลังฝนก็ต้องให้โอกาสกันไปเนาะพ่อใหญ่เนาะนี่ล่ะเปลี่ยนจากเจ้าของธุรกิจหลายล้าน
แมน อืม
เป็นเจ้าของธุรกิจหลายล้านสำหรับเจ๊สวยกับเฮียต้อมต้อมหนองตาโฮมพี่น้องพ่อตั้งแต่มื้อนั้นสาวน้อยเพชรบานแพงมาทำการแสดงอยู่ที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์เห็นน้องอุ๋งอิงเพชรบานแพงเท่านั้นล่ะ
อืม อืม
อยากมาเฮ็ด YouTube อยากมาเป็นยูทูบเบอร์คือพ่อใหญ่คำผานว่าซั่น
อืม อืม
สิไปติดตาม
อืม
พ่อได้ไปนำกันว่าซั่นพ่อได้หาเรื่องออกจากบ้านว่าซั่นพ่อใหญ่ต้อมว่า
อืม อืมพอได้ไปเบิ่งหมอลำ
แม่นฮักน้อง
พ่อได้ไปเบิ่งหมอลำ
อืม
ฮัก
พ่อได้ไปเบิ่งหมอลำ
อุ๋งอิงแห้งมัก
เป็นจังใดมื้อนั้นเห็นลูกสาวบ่มื้อนั้น
เห็น
เป็นจังใด
แต่บ่กล้าเข้าไป จับมือบ่กล้า
บ่กล้า เอาเป็นหยังคือบ่กล้านี่
ย่านเพิ่น
อยากเพิ่น
ย่านเพิ่นบ่ให้จับมือ
อยากเพิ่นโอ้ยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงบ่ถือเนื้อถือโตนั่นล่ะ
อืม
ขอแต่ว่า FC พ่อ FC แม่เข้าถึงเนาะพี่น้องเนาะน้องน่ารักเสมอบ่ได้เลือกว่าFC
อืม
ผู้ใดมีบ่มี
อืม
สิให้มาไล่หรือว่าบ่ให้มาไล่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงคือว่าปฏิบัติตัวเท่าเทียมกันหมด
แม่น
นั่นล่ะบ่ได้เลือกที่รักมักที่ชังสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
อืม แล้วหืม
น่ารัก
สิให้
จังได
หืม
ยายผานพาไปอยู่
อืม
ไปหาลูกอยู่
โอ้คือเป็นตะกดดันแห้งแท้
อืม
อันเฮียแตกเฮียแตกข่อยว่าแม่นไปแลนเอางัวกินน้ำมาพี่น้องเอ้ยแอดมินใหม่พ่อใหญ่ต้อม
อืม
ต้อมน้องตาโฮมเฮียแล้วแตกอีหลีเด้แล้วตื่นเต้น
อยากไป
ตื่นเต้นอยากไป
อยากไป
อยากไปให้กำลังใจลูกเต้า
แห้ง อยากไปให้กำลังใจลูก
แต่ว่ายานี่ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นไปทำการแสดงไปทั่วอยู่ทางภาคกลางภาคตะวันออก
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาจังสี่ซะยายสวย ข่อยสิไปอยู่ดอกถ้าไปพร้อมกัน
ค่ะ
เฮาเอารถคันเดียวกันไป
ค่ะ ค่ะ
มันจังว่าเติมน้ำมันหลายอันคัน
ค่ะ
ถ้าน้องอยู่พี่ก็ได้เพราะว่า วันที่7รู้สึกว่าน้องสิกลับขึ้นมา ทางร้อยเอ็ดแล้ว
ค่ะ
อยู่ทาง อำเภออิหยังก่อ
เมยวดีบ่
เมื่อยวดีเมื่อยวดี
เมยวดีเมย
เมยวดี
อืม
วดีบ่ไกล
ร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ
เป็นงานบุญงานวัดพร้อมเอ้านั่นล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเข้าใจตรงกัน เสพ เบิ้งศิลปินให้เอาที่ผลงาน
ค่ะ
อย่าไปบูรีผู้นั้นผู้นี้ลองมาว่าให้ข่อยเครียดแห้งคักเด้นี่
แม่นบ่
อีหลีข่อยนำโว้ยน้ำหอดเฮียนเลยเว้าซื่อซะ
นักคนเฮียเลยแม่นบ่
แม่น
อ้าวสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้สำหรับพี่ดาหลาธัญพร
อืม
นั่นล่ะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง
อืม
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ